สุดยอดปีนหน้าผาด้วยมือเปล่านี่ถือว่าเจ๋งแล้วแต่นี่ยังปีนมือเดียวอีกเสี่ยหรันนักปีนเขาทั้งหมดต่างไร้ประโยชน์ดูถูกเหยียดหยามเก่งมากการถูกทำลายก็เพิ่มมากขึ้น ฉันสงสัยว่าเมื่อกี้จะตั้งใจกระโดดลงไปด้านล่างเป็นการแสดงใช่ไหมไม่ต้องสงสัยแล้วมันคือการแสดงนี่มันคือการปีนหน้าผาใช่ไหมเสี่ยหรันสุดยอดไปเลยนะอีกไม่นานเสี่ยหรันจะถึงยอดเขาแล้วคุณที่บอกว่าจะกลับหัวสับผมล่ะฉันแคปหน้าจอไว้แล้วนะฉันเจ็บหน้าผาก ใบหน้าบางใบหน้าตีไปตีมาเดี๋ยวก็ชิน ฟุบ เอ๊ะ ฉันแพ้แล้ว ฉันแค่เร็วไปหนึ่งก้าวเท่านั้นเอง เมื่อกี้ถ้าเธอไม่ได้เข้าไปในถ้ำก็คงจะไม่แพ้ให้ฉัน ฉันแปลกใจมากเลยว่าเธอมีเป้าหมายอะไรในการทำกริยาท่าทางแบบนั้น เสียหลาน ฉันกลับคิดว่าเธอคิดว่าเธอ ไม่ทำไมต้องทำให้ฉันตกใจด้วยล่ะเนี่ย ไม่ต้องร้องนะฉันไม่เป็นไรแล้ว ฉันไม่ได้ร้องซะหน่อย แต่ดูนี่สิมันคืออะไร หืม <laughs> เอ๊ะ มอบให้เธอผู้หญิงของฉัน <laughs> สวยมาก เอ๊ะ นี่มันสตาร์ไดมอนด์ที่ตำนานเล่าว่าจะเติบโตในดินแดนแห่งความมหัศจรรย์นี่ ทั้งชีวิตของใครหลายๆคนต่างก็ไม่เคยเจอสักครั้ง ถ้าใครสามารถครอบครองมันก็จะมีความสุขไปทั้งชีวิตเลยล่ะจ้า ดอกไม้นี่เก็บมาจากถ้ำนั่นน่ะเหรอ <laughs> เมื่อกี้จะทำแบบนั้นเพราะเก็บดอกไม้ให้ฉันเหรอ ฉันไม่ยอมให้เธอเสี่ยงอันตรายมากขนาดนี้ งั้นให้ฉันเอาคืนกลับไป ไม่เอา มอบให้ฉันแล้วมันก็ต้องเป็นของฉันสิ สำหรับฉันแล้วมันไม่อันตรายอะไรหรอกนะ เพราะว่าเธอก็ควรที่จะได้รับมันยังไงล่ะ ฉันยอมรับว่าเธอเป็นหัวหน้าทีมแล้วก็ได้ ต่อไปฉันนี่แหละจะอาศัยเธอ เอ๊ะ ฟุบ ไอ้เมืองเมือง ฮะ ผู้กำกับกำลังตามหาเธออยู่เธอรีบไปดูที่ทีมถ่ายทำเถอะ ตามหาฉันเนี่ยนะ ผู้ระดับอยู่ด้านล่างเขาไม่ใช่เหรอ ก็มีธุระอะไรตามหาฉันกันนะ เอ๊ะ สวยมาก ฉันเคยเห็นทิวทัศน์ที่สวยงามยิ่งกว่าอีกนะพรึบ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  พรึบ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  พรึบพรึบ แค่อยากจะแชร์กับเธอนะ ฉันยอมรับว่าแพ้ในการเดิมพัน ขึ้นมาสิ <laughs> พรึบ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  ผู้กำกับตามหาฉันมีธุระอะไรเหรอคะ ไม่ได้ตามหาเธอซะหน่อย เธอไปฟังใครมาเนี่ย ฮะ พรึบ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  เฮ้ย เฮ้ยคนเลว คุณกล้าหลอกฉันเหรอ คุณจะล่อลวงเสี่ยหลันไปไหนเนี่ย พรึบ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  ทุ่งสตาร์ไดมอนด์ ดูเหมือนเธอจะไม่ตื่นเต้นเลยนะ ที่จริงความงามที่งดงามที่สุดของสตาร์ไดมอนด์นะ เข้าไปอยู่ในเหล้านี้ ลองดูสิ ใช้ได้เลยนะ คุณปลูกสตาร์ไดมอนด์นี้เพื่อใช้กัดลวงเหล้างั้นล่ะคะ เหล้าที่รสชาติอร่อยกับความรักจะไม่ทำให้คนอื่นผิดหวัง มีเรื่องราวที่งดงามเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับสตาร์ไดมอนด์ เมื่อก่อนมีพระที่น่าเลื่อมใสอยู่รูปหนึ่ง เขาบังเอิญได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งและเกิดความรักให้กัน จากนั้นเขาไม่มีทางที่จะปล่อยวางความศรัทธาที่อยู่ในภายใน จึงมาแสดงความขอโทษต่อหน้าพระพุทธรูปในแต่ละวัน ผู้หญิงคนนั้นทนไม่ได้ที่จะเห็นชายผู้เป็นที่รักตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ก็เลยบอกลาเขา เล่ากันว่าความปรารถนาเดียวของเธอก็คือ ได้รับสตาร์ไดมอนด์ที่คนรักมอบให้ด้วยตนเอง พระองค์นั้นเดินทางไปทั่วสารทิศฝ่าฟันภัยอันตราย พบต้นกล้าต้นหนึ่ง ใช้เวลา10 ปีในการเลี้ยงดูอย่างพิถีพิถันสุดท้ายก็รอจนถึงมันบานออกมา ในตอนที่เขากำลังกำดอกสตาร์ไดมอนด์ที่เบ่งบานไปตามหาผู้หญิงคนนั้น กลับเห็นแต่สุสาน ปรากฏว่าหญิงสาวคนนั้นโศกเศร้าเสียใจจนเสียชีวิตไปเมื่อ5 ปีก่อนแล้ว ถ้าฉันเป็นพระรูปนั้นฉันจะสึกอย่างไม่ลังเล ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการที่ได้ปกป้องคนที่ตนเองรัก <laughs> คุณอยากต้อฉันเหรอคะ มองที่ตาฉันสิ คุณอยากต้อฉันจริงๆนะเหรอ เอ๊ะ <laughs> เออ อยากต้อฉันไปฝึกมาดีๆนะ ฝึก เด็กน้อยคุณยังอ่อนหัดอยู่เลย งั้นเธอจะยอมฝึกไปพร้อมกับฉันไหมล่ะ ก็ขึ้นอยู่ที่ตัวคุณแล้วล่ะ <coughs> ผลลัพธ์การแข่งขันมอบของขวัญในรายการที่2และการแข่งขันสายสัตว์ในรายการที่3ได้ออกมาแล้ว รายการแข่งขันที่2อันดับ1ก็คือทีมสีน้ำเงิน อันดับ2คือทีมสีขาว อันดับ3คือทีมสีดำ การแข่งขันรายการที่3ทีมที่ได้ที่1คือทีมสีดำ ที่ไต่สัตว์ได้หลากหลายประเภทมากที่สุด ลำดับที่2ก็คือทีมสีน้ำเงิน ลำดับที่3คือทีมสีขาว เจ้าระบบ ฉันเอาชนะเซี่ยหลานแล้วภารกิจที่น่าจะสำเร็จได้แล้วสินะ ไม่เซี่ยหลานช่วยเธอเอาไว้แล้ว ยังทำตัวน่ารังเกียจอีก ดูท่าทางเธอจะชนะแล้ว แต่ความเป็นจริงเธอแพ้ต่างหากล่ะ ว่าไงนะ ดังนั้นเธอเหลือแค่โอกาสสุดท้ายเท่านั้น เฮ้ยเธอต้องชนะให้ได้ พรุ่งนี้พวกเราจะไปโปคาล่าที่นั่นเป็นที่โดดร่มที่มีชื่อเสียง การแข่งขันรายการสุดท้ายคือการโดดร่ม เซอร์ไพรส์กันแล้วสินะ คงตื่นเต้นกันแล้วล่ะสิ ฮะ ตื่นเต้นกับผีแล้วสิ ฉันกลัวความสูง พวกคุณทุกคนจะมีโค้ชพาพวกคุณโดดร่ม ยังคงแบ่งกลุ่มย่อยกันตามเดิม ระยะห่างของอากาศมากเท่าไหร่ก็จะได้คะแนนมากเท่านั้น เอาคะแนนสองคนมารวมกัน สวยแล้ว ฉันไม่สามารถแข่งขันโดดร่มนี้ได้ ทำไงดีล่ะ ไม่เป็นไร ไอ้เหมืองเหมืองก็ร่วมการแข่งขันไม่ได้ ก็ขาดคะแนนไปครึ่งนึง ก็แค่เกิดเรื่องไม่คาดฝันกับเซี่ยหรานขึ้นอีกครั้ง ฉันจะต้องเอาชนะการแข่งขันได้แน่ วันต่อมาที่โพคาร่าฟิวฟิว ว้าว <laughs> นั่นคือโค้ชที่จะพาพวกคุณขึ้นพาราไกลดิ้ง โค้ชที่อยู่ตรงกลางคนนั้นดูเก่งมากอยู่เหมือนกันนะ คนอื่นๆที่เหลือก็เลือกเขาเป็นคนแรก ขอเป็นเพียงกำหนดให้เขาเป็นโค้ชสอนการบินให้ฉันได้ การแข่งขันก็ไม่สั่นคลอนแล้วล่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาถ่ายรายการกันที่นี่กลายเป็นว่ามาเพิ่มภาระให้คุณซะแล้ว ไม่ลำบากเลยครับ ไม่ลำบากเลย ไม่ทราบว่าคนสวยอย่างคุณชื่อว่าอะไรเหรอครับ ฉันชื่อโจยุนอี้ค่ะ ฉันไม่เคยเล่นพาราไกลดิ้งมาก่อนเลย ค่อนข้างกลัวอยู่เหมือนกัน <laughs> ไม่ต้องกลัวหรอกครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณไปเอง คุณไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะ ปล่อยผมจัดการเองนะ จริงเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นก็ขอบคุณคุณโค้ชด้วยนะคะ เรียกผมว่าเจียรุ่ยก็พอแล้วล่ะครับ หลงไหลเคลิบเคลิ้ม พวกคุณยังไม่ไปหาโค้ชอีกเหรอ ผมจะบอกพวกคุณให้นะ โค้ชบางคนก็มีฝีมือสูงมาก ส่วนบางคนก็กากสุดๆ โค้ชที่ดีจะเป็นประโยชน์กับการแข่งขัน เธอชื่อเซียหรานเป็นคนเก่งมากๆเลยล่ะค่ะ เมื่อวานเธอปีนเขาขึ้นไปด้วยมือเปล่า แต่ยินมาว่าผู้หญิงชาวต่างชาติคนหนึ่งเอาชนะนักปีนเขาได้ทุกคน ทำเอาซะพวกเขาขายหน้ากันทั้งหมด คือผู้หญิงคนนี้เองเหรอ น่าเสียดายที่ความสามารถของฉันไม่ได้แข็งแกร่งอย่างเซียหรัน การแข่งขันวันนี้ก็คงต้องแพ้อีกแล้ว เป็นผู้หญิงจะต้องโอ้อวดความสามารถอะไรกัน ต่อให้เธอมีความสามารถกว่านี้ก็ต้องดูสีหน้าพวกเราบ้างสิ วางใจเถอะนะ ผมไม่ปล่อยให้เธอข่มคุณได้หรอก <laughs> เมื่อกี้ที่คุณชมเซี่ยหรันคุณจงใจใช่ไหมะ ฉันก็นึกว่าคุณกลับตัวแล้วเสียอีก ฉันคิดการกระตุ้นให้เขากระตือรือร้นกับชัยชนะขึ้นมานะเขาจะได้ทุ่มกำลังตัวเองให้มากขึ้นเวลาที่พาฉันบินไปด้วยนะ คิดไม่ถึงว่าเขาจะไม่ชอบเซี่ยหรันอยู่แล้ว ยิ่งชมเซี่ยหรันเขาก็ยิ่งรู้สึกต่อต้านนะ เซี่ยหรันนะเซี่ยหรัน ใครให้เธอชอบทำตัวออกหน้าออกตากันล่ะสมน้ำหน้า นั่นเจียรุ่ยนี่ เป็นโค้ชเหรียญทองที่ชนะรางวัลใหญ่ด้านทักษะการบินมาหลายรายการ ได้ยินว่าเขาใช้บริการเฉพาะแขกคนสำคัญเท่านั้น เขาจะพาโจยุนวีไปด้วย ส่วนเขาที่เป็นสาวสวยแห่งชาติเสน่ห์แรงจริงๆนะเนี่ย เจียรุ่ย คุณพาเซี่ยหลันบินไปด้วยได้ไหมคะ เธอเป็นคนที่โดดเด่นจริงๆนะคะ นั่นนะโค้ชเหรียญทองเลยนะ ยอมเสียสละให้เสี่ยหรันเลยเหรอ เทพธิดาจิตใจดีงดงามจริงๆ ต้องเป็นเพราะผู้หญิงคนนี้บังคับเธอแน่ๆผมไม่เอาอ่ะ ขอโทษด้วยนะ ฉันไม่คิดเลยว่าเจรุ่ยจะไม่ยอมพาเธอไปด้วยนะ เจรุ่ยคุณช่วยแนะนำโค้ชที่มีประสบการณ์ให้กับเสี่ยหรันหน่อยได้ไหมคะ <laughs> อาม่านนายพาเธอไปทีสิ <laughs> พี่ใหญ่เจรุ่ยไม่ชอบใจผู้หญิงคนนี้ เจ๊ทำดีกับเธอมากเกินไปไม่ได้ หลบไปอยู่อีกฝั่งเลย อย่ามาเกะกะฉัน ก็แค่นี้เองนะ ถือว่ายังไงนะ ฉันจะเสวนากับคนเท่านั้น บัง ฉันไม่ทำมาละ ถ้ามีปัญหาก็ไปหาคนอื่นมาพาเธอไปเถอะ เฮ้ย ไม่เอาอะ เสี่ยหรันทำไม่ดีกับพวกโค้ชจะไม่มีใครยอมเอาเธอไปด้วยแล้ว <laughs> คราวนี้จะเอาอะไรมาสู้กับฉันกันล่ะ พ่วงกับครับแบบนี้ไม่ยุติธรรมเลยนี่ เมืองการแข่งขันนี่คือการทดสอบความสามารถด้านการสื่อสาร การตามหาโค้ชก็เป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันนะ ใครใจเสี่ยหรันไม่มีมนุษยสัมพันธ์เองล่ะ นางฟ้าของพวกเรามนุษยสัมพันธ์ดีจะโทษเธอได้ยังไง โค้ชเหรียญทองเวียดคนไม่มีใครเอา คราวนี้เสี่ยหรันแพ้แล้วล่ะ โอ้เมื่อก่อนเดินตัวตบอยู่ฝ่ายเดียว คราวนี้ขอฉันดูเธอเดินตบหน้าบ้างแล้วกัน ฉันด้วยตบแรงๆเลยนะไม่ต้องเกรงใจ ไม่ว่าดีหรือชั่วย่อมได้รับผลตอบสนอง สวรรค์ย่อมไม่ละทิ้งใคร วันนี้วันดี เรื่องที่ใจปรารถนาสำเร็จได้ทั้งหมด ทำไมคอมเมนต์บนหน้าจอ ตอนฉากของเธอถึงมีเสียงล่ะ เสี่ยหรานเหมือนว่าโค้ชจะเข้าใจเธอผิดไปนะ เธอไปขอโทษพวกเขาเถอะนะ อย่าให้มันส่งผลกับการแข่งขันเลย <laughs> ฟุบ ไรค่านะ ฮะ เอ๊ะ <laughs> ฟุบ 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 คลิก <laughs> สุดยอดขนาดนี้เลยเหรอ วิ่งฟู